สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ ก็วันนี้เข้าวันพฤหัสแล้วนะ ช่วงปลายสัปดาห์อีกแล้วนะครับ ก็เหลือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีก 4 วันเนาะนะครับ ก็จะปิดแท่งทีนี้ย้อนกลับไปดูแท่งสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ แท่งสัปดาห์ที่แล้วสรุปว่าหลังจากดันขึ้นไปทำ all time high ได้นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนจบสัปดาห์เนี่ยก็โดนทุบกลับลงมานะ ปิดเป็นลักษณะของการเป็นแท่งโดจินั่นแหละนะครับ ทีนี้ มันก็บ่งบอกถึงสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับภาพรวมในระยะสั้น แต่ว่า ถ้าเราย้อนไปดูในระยะสั้นมันจะเป็นลักษณะของการ แท่งนี้ขึ้นมาชนแนวต้านก่อนหน้านี้ตรงนี้มันเป็นโซนแนวต้านถูกไหมขึ้นมาชนปุ๊บ แท่งนี้เบรกระหว่างสัปดาห์นะในระหว่างในสัปดาห์เนี่ยเบรกแล้วก็ก่อนจบสัปดาห์ก็เป็นลักษณะของ breakout แล้วก็ย่อลงมา retest นะครับซึ่งจบด้วยการปิดลบไปนะครับทีนี้เราดูสัดส่วนเนี่ยจากการปิดบวกขึ้นมาต่อเนื่องตลอดทั้ง3สัปดาห์เนี่ยการปิดลบในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นกังวลมากนักเพียงแต่ว่า ในมุมมองระยะกลางถึงระยะยาวนะมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าไอ้แท่งนี้มันทุบลงมาแบบ ปิดแดงเต็มแท่งเท่ากับแท่งสัปดาห์ที่แล้วเลยอ่ะอันนั้นจะเป็นการเคลียร์ reject แบบชัดเจนแล้วก็ดูมี volume ในฝั่งของแรงขายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้มันอย่างเงี้ยสัดส่วนแค่นี้มันค่อนข้างน้อยมากนะครับแต่ว่าระยะสั้น ก็จะเป็น phase ในเรื่องของการ ย่อลงมา retest ตัวบริเวณแนวต้านที่เบรกขึ้นไปก็คือเป็นการ test เพื่อ <coughs> confirm ว่าตรงนี้จะเป็นแนวรับได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นย่อยกลับไปดูในระยะสั้นถึงระยะกลางกันต่อนะครับ อันนี้มาดูใน time frame day ก็จะเห็นว่าเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วมันมีการ breakout ขึ้นไปนะครับก็เลยเปลี่ยนตรงนี้จากแนวต้านมาเป็นแนวรับแล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะของการย่อลงมา retest ก่อนหน้าเนี่ยล่าสุดมันจะเป็นที่เราดูกันไว้มันรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้มั้งแถวๆนี้ปะ แถวๆนี้ที่มันเริ่มมาพักกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เริ่มอีกวันเริ่มมีการดีดขึ้นมาทีนี้อีกวันไอ้วันที่มันดีดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ ก็ยังมองว่าเอ๊ะตรงนี้น่าจะเริ่มตรงนี้ดู volume แรงขายเนี่ยค่อนข้างหายไปแล้วแล้วก็มีแรงซื้อกลับมาบ้างแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ดูแล้ว ก็ยังมีแนวโน้มที่น่าจะเริ่มทยอย rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ <coughs> ทีนี้พอมาอีกวันหนึ่ง ก็ทุบพอแท่งนี้ปิดลบมามันเป็นการเคลียร์ไอตัว volume ที่เข้ามาตรงนี้เลย ก็เลยกลายเป็นว่าระยะสั้นเนี่ยยังปรับฐานไม่ได้ก็ยังต้องลุ้นในเรื่องของการปรับฐานในโซนนี้ไปก่อนนะ 61,600 ถึง 58,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับมุมมองของผมเนี่ยก็คือว่าถ้ายังไม่หลุดไปต่ำกว่า 58,000 ผมว่าก็ลุ้นให้มันเป็นลักษณะของการพักตัวตรงแนวรับไปก่อนได้อยู่ยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่แต่ถ้าหลุดมาต่ำกว่า 58,000 แล้วลงไปด้านล่างเนี่ยอันนี้เริ่มน่ากังวลแล้ว ซึ่งล่าสุดเนี่ยราคาก็ลงมาแต่ประมาณแถวๆ58,000 กว่าๆแล้วนะเนี่ย <laughs> นะครับก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ ดูดิว่า volume มันจะหายไปไหนนะครับ ก็ เมื่อวานยังคงเป็นการปิดลบต่อเนื่องนะครับเป็นมีการเทขายต่อเนื่องเข้ามาก็ทำให้ มุมมองยังหนักไปทางในเรื่องของการ ติดอยู่ในฝั่งของ bearish momentum ในระยะสั้นนะครับ ถึงแม้ภาพใหญ่จะยังดูไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า week นี้นะครับมัน rebound กลับไปไม่ไหว อันเนี้ยก็มีโอกาสที่เกิดเป็นลักษณะของการ correction ในระยะสั้นถึงระยะกลางได้นะครับ เพราะว่า ถ้า week เนี้ยมันกลับไปปิดบวกไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะกลายเป็นการปิดลบต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อีกในหนึ่งแท่ง week ที่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการบ่งบอกว่าเอ้ย volume ในฝั่งแรงซื้อเนี่ยมันแผ่วแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยดัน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 ขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามันไม่แผ่วตรงนี้มันจะต้องปิดบวกต่อใช่ไหมตอนนี้มันปิดลบปุ๊บแปลว่า volume ในฝั่งแรงซื้อหาย แล้วก็เริ่มมีแรงขายทยอยเข้ามาแต่ยังไม่เยอะนะครับ แต่ถ้า week นี้มันมีการปิดลบลงมาต่อเนื่อง นะครับ แปลว่า volume แรงขายเนี่ยเริ่มเยอะแล้วก็ไอ้ฝั่งแรงซื้อน่าจะหมดไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่หมดมันก็ต้องดันขึ้นไปต่อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เลยมองว่าถ้า week นี้มันยังไม่สามารถที่จะปรับฐานแล้ว rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ย มันจะทำให้แนวโน้มในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีโอกาสที่จะทยอยลงไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปรอดูโฟกัสที่บริเวณแนวรับถัดไปที่ประมาณ 53,270 ถึง 54,000 โดยประมาณนะครับ ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยื้อๆอยู่นะยื้อๆอยู่ โดยรวมเนี่ยการปิดลบต่อเนื่องขึ้นมาเมื่อวานกับเมื่อวานซืนเนี่ยยังทำให้ ระยะสั้นยังมีแนวโน้มที่อาจจะลงไปต่อได้อยู่นะครับ ก็ยังต้องระวังหน่อยนะครับ แต่ถ้าวันนี้ยื้อกลับมาได้นะครับ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะถ้าวันนี้ปิดบวกกลับขึ้นมาได้ ก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะกลับตัวขึ้นไปแล้วนะ เพียงแต่ว่า ถ้าวันนี้ยื้อปิดบวกได้แปลว่าเอ้ยไอโซนแนวรับตรงนี้ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับ เราก็ปล่อยมันไป ก็ปล่อยลุ้นกันไป มันอาจจะปรับฐาน กันไปสักระยะแล้วก็ค่อยทยอย rebound ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าจะมองว่า มันเคลียร์ไอ้แรงขายตรงนี้ทิ้งไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยอ่ะถ้าวันนี้ปิดบวกปุ๊บอีกวันต้องปิดบวกต่อเนื่องให้มันแบบ cover หรือไม่ก็สัดส่วนครึ่งหนึ่งของที่มันเทขายลงมาเมื่อวานซืนลงมา 4.4 ใช่ไหมวันนี้3ประมาณ 7 7 ตีว่าลบ 7.7 ลบ 8% อ่ะอย่างน้อยต้องขึ้นไปประมาณสัก ต้องปิดบวกขึ้นมาสัก 5-6% นะครับถึงจะมองว่าน่าจะเริ่มมีการ rebound ขึ้นไปได้นะแต่ถ้ายังปิดบวกขึ้นมาแบบ แค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ยังมองว่าอาจจะเป็นแค่พักตัวออกข้างไปก่อนนะครับประมาณนี้อ่ะก็สรุปกันว่าระยะยาวเนี่ยยังไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลนะครับซึ่งก็ตัดสินด้วย week นี้แหละถ้า week นี้สามารถที่จะ พักตัวออกข้าง sideway ออกข้างแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปได้ก็อาจจะพอมีลุ้นในเรื่องของการกลับขึ้นไปต่อได้นะครับ อาจจะมองว่าเป็นแค่การปรับฐานในระยะสั้นแต่ถ้า week นี้ยังจบด้วยการปิดลบหรือจบด้วยการปิดต่ำกว่า 58,000 นะครับก็มองว่า สัปดาห์หน้าอาจจะมีการ correction ต่อเนื่องนะครับจากการ ปรับฐานในระยะสั้นอาจจะขยายไปเป็นการ correction ในระยะกลางลงมาแถวๆ 53,000 ถึง 54,000 ได้นะครับประมาณนี้เนาะก็ ยังไงก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไปเป็นสายซิ่งเทรด future อะไรเงี้ยก็คำนวณความเสี่ยงดู risk reward ratio ให้ดีนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะครับทีนี้ก็จะมีพี่ๆนะถามว่า คลิปมันหายไปไหนนะทำไมไม่ได้ลงต่อเนื่องเพราะว่า บางทีเนี่ย คือตลาดมันไม่ได้แกว่งเยอะมุมมองก็จะแบบไม่ได้ต่างจากเดิมใช่ไหมแต่อย่างอันเนี้ยโอเคเริ่มมีแรงขายเข้ามาต่อเนื่อง1วัน2วันอย่างเงี้ยก็อ่ะเอามาอัปเดตกันหน่อยนะครับเพราะงั้นเนี่ยบางที ถ้ามันไม่ได้ขยับเปลี่ยนมุมมองไปมากอ่ะมันไม่รู้จะไปอัปเดตตรงไหนไงเพราะว่ามันยังใช้มุมมองเดิมอยู่เนาะประมาณนี้นะครับถ้าแปลว่าวันไหนที่ไม่เห็นผมลงคลิปแปลว่ายังใช้มุมมอง อันเก่าอยู่นะครับแต่ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็จะมาลงให้ใหม่เนาะประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ